เป็นไลฟ์สดอยู่เด้อ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้านจะมารีวิวงานเซ็ตสายเดี่ยวนะคะ59 บาทนะคะ งานน่ารักมาก ผ้าดีมาก แสงมันเข้าเกินไปอ่ะ งานนะคะ น่ารักมาก กางเกงเขารุ่นนี้กางเกงเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ผ้าดีมากนะคะ ผ้าไม่บางนะคะ ให้ดูผ้าแบบใกล้ๆเลยนะคะ งานนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ แต่ร้านจะเปิดจองรอบใหม่นะคะ ใครอยากได้เนาะจองได้เลยนะคะ ลายน่ารักมาก งานจะมีรูปให้นะคะ ดูรูปได้ที่หน้าเพจนะคะ ราคาส่งจะอยู่ที่59 บาทขั้นต่ำ50 ชุด งานจะเป็นป้ายห้อยนะคะ งานเป็นป้ายห้อยไซส์เขาจะติดตรงนี้เลยนะคะ ก็คือ110 120 130นะคะ น่ารักมาก เป็นเซตสายเดี่ยวนะคะ เซตสายเดี่ยวแบบนี้เลย รุ่นนี้กางเกงเขาสวยมาก แบบนี้นะคะ น่ารักมาก เอวยางยืด อันนี้คือสีที่หนึ่งนะคะ สีที่หนึ่ง น่ารักมาก คืออยากให้ลูกค้าดูว่างานน่ารักมากนะคะ59 บาท ผ้านะคะ ให้ดูซูมดูผ้า อันนี้คือสีที่หนึ่งนะคะ สีที่สองค่ะ สีที่สอง ราคานะคะจะอยู่ที่59 บาท ขั้นต่ำ50 ชุด แต่งานนี้ ร้านมาลงรีวิวให้ดูเฉยๆนะคะ เพราะแต่งานหมดแล้วนะคะ รอบนี้หมดแล้ว ใครที่อยากได้สนใจนะคะ ก็จองได้นะคะ รอบใหม่จองได้ กางเกงเขาน่ารักมาก อันนี้คือสีที่สองนะคะ สีที่สามไม่มีหลุดจองเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละงานนะคะ ลูกค้าเขาจะจองโอนเต็มจำนวนพร้อมค่าจัดส่งค่ะ ส่วนมากงานจะไม่มีหลุดจองเลย น่ารักมาก มีทั้งหมด4สีนะคะ สีที่1สีที่2สีที่3สีที่4นะคะ ทุกงานจะจัดครบไซส์110 120 130นะคะ น้อง2 ถึง 5 ขวบใส่ได้สบายนะคะ ที่ร้านรีวิวตอนนี้คือไซส์110นะคะ ที่ร้านรีวิวตอนนี้คือไซส์110น่ารักมากนะคะ ผ้าดีมาก ผ้าไม่บางนะคะ59 บาทถูกมาก ขั้นต่ำ50 ชุด ผ้าดีมาก รอบใหม่นะคะ ถ้ามีใครสนใจร้านอาจจะเปิดเพิ่มนะคะ59 บาทขั้นต่ำ50 ชุด ไซส์110 120 130 งานตรงปกนะคะ รอบนี้ที่รีวิวไปนะคะ มีเจ้าของหมดแล้ว ใครอยากได้เดี๋ยวร้านจะเปิดรอบใหม่ให้ดู งานจะแพ็คเป็นถุงซิปล็อกแบบนี้เลยนะคะ งานเป็นถุงซิปล็อกแบบนี้เลย แพ็คหนึ่ง จะจัดไปเป็นครบสีครบไซส์นะคะ ใครอยากได้ทักแชทนะคะ รอบใหม่อาจจะเปิดเพิ่มแค่ 1,000 ชุดนะคะ เพราะว่าโรงงานผลิตไม่ทันนะคะ ตอนนี้ร้านค่อนข้างจะมีหลายงานนะคะ มันก็เลยจะทำให้ล่าช้า ก็เลยจะเปิดได้งานละไม่เยอะนะคะใครอยากได้นะคะ ทักแชทเลยนะคะ งานราคาดีสามารถทำราคาได้ดีนะคะ หน้าเว็บงานนี้จะอยู่ที่100ประมาณ100อะค่ะ หน้าเว็บนะคะ งานนี้จะอยู่ที่100 บาทนะคะ ชุดละนะคะ แต่ร้านดีๆทำอยู่ที่59 บาทนะคะ สามารถนำไปขายชุด100ก็คือสบายเลยอะค่ะ นี่น่ารักมากเห็นไหมกางเกงเขาเป็นทรงนี้นะคะ กางเกงทรงนี้เอวเป็นยางยืดนะคะ น่ารักมาก ใครอยากได้ทักแชทมาเลยนะคะ รอบใหม่จะเปิดจองนะคะ รอบนี้เต็มแล้วมีเจ้าของหมดแล้ว ลูกค้าโอนจองกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเร่งเคลียร์งานแขนสั้นวันนี้นะคะ จะเป็นงานแขนสั้นแบบใหม่นะคะ แล้วก็กล้ามมิกกี้เมาส์แล้วก็สายเดี่ยวนะคะ วันนี้ร้านจะเคลียร์3งานนี้ก่อนนะคะ ส่วนพรุ่งนี้เดท69จะเข้า แต่ถ้าไม่ทันต้องขอเลื่อนส่งเป็นวันศุกร์นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ